ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฝันเห็นเครือญาติ ฝันเห็นเครือญาติกำลังจะบ่งบอกอะไรแก่ท่านผู้ฟัง ถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฝันเห็นเครือญาติ หรือพี่น้องที่จากกันไปไกล ฝันนี้จะบอกเหตุทางดีและทางร้ายที่เกี่ยวกับเครือญาติ หรือลาภลอยพอสมควร เลขนำโชค 05 09 309 305 303 609